เราผมไดยินแบบี้แครับเลยว่าเราตายยังไงมารู้ฟังจะมีกับเหลยได้เป็นคนในค่นั่นแหละแวอย่ <improving> างเพได้แบบพนังานเยอะมากชเรายังไม่ได้มาแจมด้วยกันเลยอันนี้วาม่าที่ได้นมาจกันอะไรอะะมากครับแล้วก็อยากให้ม Di b